ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คลิปวันนี้ครับ เราก็จะมาสนทนาในเรื่องของเป็นพระโสดาบันยังดื่มสุราไหม และบุคคลที่ยังดื่มสุราทำไมถึงสามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ ตามคำของพระพุทธเจ้านะครับ รวมถึงเหตุให้เป็นพระโสดาบันครับ คืออย่างไร และการที่กล่าวว่าพระโสดาบันเป็นง่าย ถูกหรือผิดอย่างไรในคำนี้ เราก็จะมีคำตอบครับ เริ่มต้นใช่ไหมครับ พระโสดาบันคือบุคคลที่บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรก ดับความเห็นผิด ดับความประพฤติที่ผิด และดับความสงสัยได้ นี่คือพระโสดาบัน ต้องละด้วยปัญญารู้อริยสัจธรรมนะครับ จึงเป็นพระโสดาบันได้ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติ 4 ประการของพระโสดาบัน ตามคำของพระพุทธเจ้าก็คือ ข้อความในนันทิยสูตร พระพุทธเจ้าทรงแสดงครับว่า คุณสมบัติ 4 ประการของพระโสดาบันก็คือ เลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ และข้อที่ 4 ก็คือ เป็นผู้ที่มีศีลไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย นี่คือคุณธรรม 4 ประการของความเป็นพระโสดาบัน ดังนั้นที่กล่าวว่าพระโสดาบันยังดื่มสุราหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูข้อที่ 4 ใช่ไหมครับ ที่ว่าพระโสดาบันนั้นมีศีลไม่ขาดไม่ทะลุ คือเป็นผู้ที่มีศีลสมบูรณ์นั่นเอง ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าการดื่มสุรานั้นเป็นการผิดศีล ไม่มีศีลหรือเปล่า ในพระสุตตันตปิฎกปัญจกานิบาต ข้อความในเวรสูตรครับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเวรภัย 5 ประการ ที่บุคคลมีแล้วย่อมเป็นผู้ที่ไม่มีศีลและทำให้ตกนรก เวรภัย 5 ประการคืออะไรบ้าง คือประการที่ 1 คือฆ่าสัตว์ ประการที่ 2 คือลักทรัพย์ ประการที่ 3 คือประพฤติผิดในกาม ประการที่ 4 คือพูดเท็จ และประการสุดท้ายประการที่ 5 คือเป็นผู้ที่ดื่มสุราเมรัย เวรภัย 5 ประการนี้ครับ มีในข้อใด ย่อมเป็นผู้ที่ไม่มีศีล คือเป็นผู้ทุศีล แล้วก็มีนรกเป็นที่ไป เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เมื่อคุณสมบัติความเป็นพระโสดาบันในข้อความในนันทิยสูตร แสดงว่าข้อที่ 4 คือเป็นผู้ที่มีศีลไม่ขาด แต่เวรสูตรก็แสดงว่าผู้ที่ดื่มสุราเมรัยเป็นผู้ที่ทุศีลไม่มีศีลนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระโสดาบันจึงไม่ดื่มสุรานะครับ พระโสดาบันสมบูรณ์ด้วยศีล ศีลไม่ขาดแล้วนั่นเอง นี่คือคำตอบที่ถูกต้องตามคำของพระพุทธเจ้า ตามคำตถาคตที่พระองค์ทรงแสดง แล้วทำไมก่อนบรรลุเป็นพระโสดาบัน แม้ดื่มสุราอยู่ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันได้ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเหตุให้เป็นพระโสดาบัน ไม่ใช่เป็นการรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์ ไม่ใช่เป็นการเลื่อมใสในพระรัตนตรัย นั่นคือผลนะครับ ไม่ใช่เหตุ เหตุที่จะเป็นพระโสดาบันครับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความในทุติยสารีปุตตสูตรครับว่า ประการที่ 1 การคบสัตบุรุษ ประการที่ 2 การฟังพระสัทธรรม ประการที่ 3 การพิจารณาโดยแยบคาย และประการที่ 4 ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม และพระองค์ก็ทรงแสดงเพิ่มเติมด้วยครับในสูตรนี้ว่า การเจริญอริยมรรคมีองค์ 8 ครับ เป็นหนทางสายกลาง เป็นหนทางของปัญญา ที่เริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิ เป็นหนทางที่ถูกต้องที่จะเป็น พระโสดาบัน เพราะฉะนั้นจะเป็นพระโสดาบันได้ก็ต้องรู้ความจริงของความเป็นธรรมะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะนี้ ถ้าไม่รู้ความจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ ก็ยึดถือว่าเป็นเราเป็นสัตว์บุคคล ก็ไม่สามารถละความเห็นผิดคือสักกายทิฏฐิได้ เพราะพระโสดาบันต้องละความเห็นผิดคือสักกายทิฏฐิ ที่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นสัตว์บุคคลก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ข้อความในประถมสรการนิสูตร เจ้าสรการนี้ครับ เป็นเจ้าสักยะ เมื่อพระองค์สิ้นพระชน พระพุทธเจ้าครับทรงพยากรณ์เจ้าสรการนี้ครับว่าได้เป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา พวกเจ้าสักยะครับ รู้ความนี้ ก็เป็นผู้ที่ติเตียนบ่นพลธนาว่า เจ้าสรการนี้พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่าเป็นพระโสดาบัน ถ้าอย่างนั้นใครๆก็เป็นพระโสดาบันได้ เพราะเจ้าสรการนี้เป็นผู้ที่ดื่มน้ำจันทร์คือดื่มเหล้าเป็นประจำ เป็นผู้ที่มีศีลทุรพลคือไม่มีศีลนั่นเอง เจ้ามหานามสักยราชครับ รู้ข่าวที่เจ้าสักยะทั้งหลายติเตียนเรื่องที่เจ้าสรการนี้ได้เป็นพระโสดาบันตามคำของพระพุทธเจ้า ทั้งๆที่ดื่มเหล้าดื่มสุราเป็นประจำ ก็ได้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าครับ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสกับเจ้ามหานามสักยราชครับว่า แม้ต้นไม้ถ้ารู้ฟังคำสุภาษิตของพระองค์ได้ ต้นไม้ก็เป็นพระโสดาบันได้ ความหมายก็คืออะไรครับ ถ้าต้นไม้มีจิตและสะสมปัญญามา และได้ฟังคำสุภาษิตแล้วเกิดปัญญาความเข้าใจถูก แม้ต้นไม้ที่มีจิตสมมุตินะครับ ก็สามารถเป็นพระโสดาบันได้ เพราะฉะนั้นครับปุถุชนถ้าสะสมปัญญามา มีบางคราวก็ล่วงศีล แม้ตอนนี้ครับก็มีกิเลส รู้ไหมครับว่ามีกิเลส แค่เห็นก็ติดข้อง แค่เห็นก็ไม่รู้ความจริง แต่ปัญญาก็สามารถเกิดได้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน คือปัญญาสามารถเกิดรู้ความจริงในขณะนั้นได้ว่าเป็นธรรมะ การเป็นพระโสดาบันเพราะอะไร เพราะการเป็นพระโสดาบันก็คือการอบรมปัญญาในชีวิตประจำวัน รู้ความจริงในความจริงของธรรมะที่มีในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ เมื่อยังเป็นปุถุชนใช่ไหมครับ ก็ยังมีเหตุเป็นปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมก็ล่วงศีลเป็นธรรมดา ถ้ามีเหตุนะครับ แต่ผู้ที่มีคุณธรรมฟังพระธรรมเข้าใจขึ้น คุณความดีศีลก็ค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ยังไม่แน่นอน เพราะผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ไม่ล่วงอีกเลย คือ พระอริยบุคคลซึ่งเป็นพระโสดาบัน เพราะฉะนั้นการอบรมปัญญาในชีวิตประจำวันคือการรู้ความจริงในความเป็นธรรมะ เจ้าสรการนี้ครับก็สามารถอบรมปัญญาละกิเลสได้ คือรู้ความจริงว่าเป็นธรรมะ แต่ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ท่านจะล่วงศีลคือดื่มสุรา แต่ก็มีการฟังพระธรรมใช่ไหมครับ เหมือนกับเรา เราก็มีความติดข้อง มีความไม่รู้ แต่ก็ยังมีโอกาสมาฟังพระธรรม มีโอกาสเข้าใจพระธรรม ก็สะสมปัญญา กุศลความดีกับอกุศลความไม่ดี ก็แยกกันสะสม แต่เมื่อปัญญาถึงพร้อม เจ้าสรการนี้ได้ฟังพระธรรม เกิดปัญญาความเห็นถูก เมื่อก่อนสิ้นพระชนม์ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ตามเหตุข้อความในทุติยสารีปุตตสูตรก็คือ มีการคบสัตบุรุษ มีการฟังพระธรรม แล้วก็มีการ เกิดการคิดโดยแยบคาย คือคิดพิจารณาถูกว่าเป็นธรรมะ แล้วก็เกิดสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ซึ่งเป็นปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อท่านบรรลุแล้วครับ บุคคลที่เป็นพระโสดาบัน ก็จะไม่ล่วงศีลห้า ไม่ดื่มสุราอีก นี่คือความจริงที่ควรเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจหนทางที่ถูกต้องว่าหนทางที่ถูก จึงไม่ใช่พยายามไปรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์ แต่เป็นหนทางที่เป็นอริยมรรคมีองค์8ที่เริ่มจากสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก คือปัญญา แล้วปัญญารู้อะไร ปัญญารู้ความจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ ตามข้อความใน ทุติยมหานสูตรว่าสิ่งที่ควรรู้ยิ่ง หรือสิ่งที่ปัญญาควรรู้ยิ่งคือ ธรรมะที่ปรากฏทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ เห็นมีจริง รู้หรือยังครับว่าเห็นเป็นธรรมะ ถ้าไม่รู้จักว่าเห็นเป็นธรรมะ ก็ไม่สามารถละความยึดถือว่าเป็นเราเห็นได้ ดังนั้นเหตุที่ถูกต้องจึงเริ่มจากปัญญาความเข้าใจถูก พระโสดาบันครับ ละข้อประพฤติปฏิบัติผิดด้วย คือศีลพัตตปรามาส ข้อประพฤติปฏิบัติผิดคืออะไรครับ ยกตัวอย่าง คิดว่ามีอัตตาตัวตนที่ทำได้ เราได้ยินบ่อยๆใช่ไหมครับ จะทำสติ จะทำปัญญา จะใช้สติ พระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความในพระไตรปิฎกครับว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา สติก็เป็นอนัตตา คือบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นธรรมะเกิดตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นมีตัวเราที่จะทำสติก็ผิด ก็เป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่ผิดนั่นเอง รวมถึงจะเลือกทำอารมณ์ จะทำอานาปานสติ ก็เลือกที่จะทำอารมณ์นั้นก็เลือกผิดแล้วเพราะลืมความเป็นอนัตตาก็ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องดังนั้นเลือกจะรู้เลือกจะทำอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดก็เป็นตัวตนเป็นเราจึงเป็นศีลปตปรามาสเป็นข้อประพฤติปฏิบัติผิดนั่นเองซึ่งเป็นหนทางผิดไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้านั่นเองครับและคำกล่าวที่ว่าเป็นพระโสดาบันเป็นง่ายให้ทำเลยตามคำตถาคต ลืมคำของพระพุทธเจ้าอีกคำหนึ่งว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่เราบังคับบัญชาไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกให้ละโลภะโทสะโมหะให้หมดสิ้นลองทำสิครับตอนนี้ทำได้ไหม ก็บอกให้ทำตามคำตถาคตใช่ไหมครับ ไม่มีปัจจัยก็ทำให้ได้ พระธรรมของพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่เรื่องธรรมแต่เป็นเรื่องที่เข้าใจถูกเข้าใจถูกตั้งแต่ต้นว่าธรรมะคืออะไร ถ้าไม่เข้าใจเห็นขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ จะไปกำหนดรู้ลมหายใจไปทำอะไรด้วยความไม่รู้ไปทำสติไปจดจ้องไปนั่งสมาธิคิดว่าสงบนิ่งแต่ไม่รู้อะไร หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ แล้วรู้ความจริงในขณะนี้ไหม รู้ต้องรู้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออก นั่นไม่ใช่ปัญญาในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นพระโสดาบันกว่าจะเป็นท่านพระอานนท์กว่าจะอบรมแสนกัป นับปีไม่ถ้วน ปัญญากว่าจะเกิดอวิชชาความไม่รู้สะสมมาเท่าไหร่ เพราะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ใช่สติแต่สำคัญว่าเป็นสติคิดว่าหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เป็นสตินั่นไม่ใช่สติแต่เป็นโลภะที่จดจ้องในลมหายใจจึงไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องนั่นเองแล้วก็สำคัญว่าเอาผลมาเป็นเหตุคือเอาการรักษาศีลห้าการเลื่อมใสในพระรัตนตรัย มาเป็นผลแล้วสำคัญว่ามีศีลห้าสมบูรณ์แล้วเลื่อมใสในพระรัตนตรัยไม่หวั่นไหวแล้ว นั่นเป็นผลไม่ใช่เหตุในการบรรลุธรรมนั่นเองจึงเข้าใจผิดในคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับที่สำคัญครับไม่ได้สนับสนุนในเรื่องไม่ให้มีศีลนะครับแต่ให้เข้าใจถูกว่าศีลเมื่อมีปัจจัยก็ล่วงศีล แต่ศีลในพระพุทธศาสนาที่เป็นศีลอันยิ่งซึ่งเราไม่เคยรู้คือ อธิศีล คิดแต่ศีลห้าศีลแปดใช่ไหมครับแต่อธิศีลคือศีลที่ประกอบด้วยปัญญาคืออะไรครับคือขณะที่รู้ความจริงของธรรมะในขณะนี้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจครับเรียกว่าอินทรีย์หก จักขุนทรีย์โสตินทรีย์คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์กายินทรีย์มนินทรีย์นี่คืออินทรีย์หกขณะใดที่รู้ความจริงในขณะที่กำลังเห็นรู้ว่าเห็นเป็นธรรมะกำลังสำรวมตาเป็นอินทรียสังวรศีลเป็นศีลแล้วครับคือศีลที่สำรวมทางตา นี่คือศีลที่เป็นศีลที่ประกอบด้วยปัญญา แล้วขณะนั้นก็มีสมาธิด้วยตั้งมั่นในอารมณ์ในขณะนั้นขณะที่รู้จักเห็นที่กำลังปรากฏ เอกคตาเจตสิกตั้งมั่นในอารมณ์นั้นเป็นคณิกะสมาธิ ซึ่งเป็นสัมมาสมาธิ แล้วก็เป็นอธิจิตด้วย เพราะมีความตั้งมั่นพร้อมกับปัญญาความเข้าใจถูก ขณะนั้นก็มีปัญญาคืออธิปัญญา ปัญญาอันยิ่งด้วยครับ ปัญญารู้อะไรครับ ปัญญารู้ความจริงว่าเห็นไม่ใช่เราเห็น มีลักษณะที่เห็นปรากฏ เป็นแต่เพียงธาตุรู้ เห็นเป็นแต่เพียงธรรมะ เห็นไหมครับว่ามีทั้งไตรสิกขาในขณะที่รู้ความจริงว่าเป็นธรรมะ มีทั้งศีล สมาธิ ปัญญา แต่คนไม่รู้ครับ ก็ต้องไปทำศีลก่อน แล้วก็ค่อยทำสมาธิ แล้วค่อยเกิดปัญญา เพราะไม่เข้าใจว่าธรรมะคือจิตเกิดขึ้น ต้องมีธรรมะที่ดีงาม มีทั้งศีลก็เกิดขึ้นในขณะนั้น ซึ่งเป็นสติสังวร เป็นอินทรียสังวรศีล มีสมาธิคือเอกคตาเจตสิก แล้วก็มีอโมหะปัญญาด้วย นี่คือความจริงที่ลึกซึ้ง ซึ่งเราจะต้องศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า เราถึงจะเข้าใจในเรื่องของศีล สมาธิ ปัญญา ตามคำของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องนั่นเองครับ และก็ให้เข้าใจถูกว่าขณะที่ทำไม่ดี ชั่วเป็นชั่ว เป็นธรรมะ ย่อมเกิดผลคือวิบากไม่ดีด้วย ตรงต่อธรรมะ เมื่อมีปัญญาความเข้าใจถูก กุศลศีล ความดีก็เจริญขึ้นด้วย แต่เพราะยังเป็นปุถุชน เมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อม ก็สามารถล่วงศีล แฟนเรา ลูกของเราถูกงูเหลือมรัด กำลังใกล้ตาย เรามีมีดอยู่ตรงหน้าทำยังไงครับ ปล่อยไว้เฉยๆหรือเปล่า เมื่อยังมีความรักตัว รักคนรัก ก็ย่อมมีเหตุปัจจัยที่จะล่วงศีล นางขุชชุตตราครับ ก่อนจะเป็นพระโสดาบันผู้เลิศ เป็นอุบาสิกาผู้เป็นธรรมกถึกแสดงธรรม ก่อนเป็นพระโสดาบันในชาตินั้นครับ ยักยอกเงินค่าดอกไม้ทุกวัน ล่วงศีลข้อที่2 แล้วทำไมยังล่วงศีล ก็เพราะยังเป็นปุถุชน เมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อม ก็ยังล่วงศีล แต่ก็เป็นผู้ที่ได้มีโอกาสสะสมปัญญามาแล้ว สะสมปัญญาในพระพุทธศาสนาในชาติก่อนๆ แล้วก็ได้มีโอกาสฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นผู้เลิศในการแสดงธรรมในฝ่ายอุบาสิกา แล้วท่านก็รักษาศีลห้าไม่ล่วงศีลอีกเลย นี่คือความจริงของความเป็นพระอริยบุคคล ผู้เป็นพระโสดาบันนั่นเองครับ ข้อความในสังยุตตนิกาย มหาวรวรรค นันทิยสูตร แสดงถึงคุณสมบัติของความเป็นพระโสดาบัน แต่ไม่ใช่เหตุให้เป็นพระโสดาบันนะครับ มีคำว่าเป็นพระโสดาบัน ไม่ใช่เหตุเป็นพระโสดาบัน และก็มีข้อความที่แสดงด้วยว่าอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมะ4ประการ คือเป็นผู้ที่เลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ มีศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย 4ประการนี้ครับ แล้วมีคำว่าอริยสาวก แสดงว่าเป็นพระอริยะแล้ว จึงมีคุณสมบัติ4ประการนี้ แต่ไม่ใช่จะเป็นพระอริยะเพราะทำเหตุ4ข้อนี้ นี่คือความเข้าใจถูก เพราะฉะนั้นเป็นพระอริยบุคคล เพราะอบรมคุณธรรม รู้อริยสัจสี่จึงเป็นพระอริยะ รู้ความจริงซึ่งเป็นทุกขอริยสัจจะ คือทุกข์คือความจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ ทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่แค่ความทุกข์กายทุกข์ใจ เห็นก็เป็นทุกข์ เสียงก็เป็นทุกข์ เพราะเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เสียงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนั่นเอง นี่คือความจริงที่เราจะต้องเข้าใจถูก ในความจริงของความเป็นธรรมะ ซึ่งเป็นทุกขอริยสัจจะ ที่เป็นสังขารทุกข์นั่นเองครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า แม้ดื่มเหล้าดื่มสุรา ก่อนที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบัน ก็สามารถบรรลุได้ แม้จะดื่มสุรา แม้จะผิดศีลก็ยังบรรลุได้ แต่ต้องมีปัญญานะครับ ไม่ใช่คนทั่วไปหรือเอาเรามาเปรียบเทียบ แล้วก็บอกว่าล่วงศีลไม่เป็นไร แล้วก็บรรลุได้ แต่บุคคลนั้นได้อบรมปัญญามาเนิ่นนานแล้ว แต่ก็สามารถรู้ความจริงจนดับกิเลสได้นั่นเอง แต่ไม่ใช่ว่าต้องรักษาศีลให้สมบูรณ์ จึงจะเป็นพระโสดาบัน เพราะมีตัวอย่างเช่นเจ้าสรการนี้ นางขุชชุตตราอุบาสิกาเป็นต้นนั่นเองครับ ถ้าใครเห็นประโยชน์ของคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันเผยแพร่ เพราะเป็นความจริงที่ลึกซึ้งในเรื่องที่เราจะเข้าใจถูกในความเป็นพระอริยบุคคล หนทางความเป็นพระอริยบุคคล และหนทางที่ถูกต้องซึ่งจะต้องเข้าใจถูก อธิบายตามคำพระพุทธเจ้าโดยลึกซึ้ง และไม่ขัดกับธรรมะเป็นอนัตตานั่นเองครับ